สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมนะครับในนามนะครับแอดมินนะครับของ นะครับ JP Farm นะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับในการทำป้ายนะครับ ป้ายหน้าฟาร์มของเรานะครับ ซึ่งเราใช้งบประมาณนะครับที่ทำป้ายก็มีลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือ1ค่าป้ายนะครับทำป้าย 2,000 บาท แล้วก็ ค่าวัสดุก่อสร้างนะครับ 3,828 บาท แล้วก็ ค่าแรงนะครับช่างนะครับ2,600 แล้วก็ค่าเลี้ยงน้ำเด็กๆนะครับ300 บาทนะครับ ซึ่ง ในเดือนกันยา 2564 นะครับ ซึ่งที่เราทำกันนะครับ ก็คือโดยทีมงานนะครับ โดย ช่างก็คือ พี่เสมียนของเรานะครับ เสมียนโพสีนะครับ โดยมีผู้ช่วยช่างก็คือ ตะลมนะครับ แล้วก็อาอัตพลนะครับ แล้วก็น้องๆทั้ง 3 ท่านในรูป นี่นะครับ จะเห็นน้องอาร์มนะครับ แล้วก็ <coughs> อีก 2 คนนะครับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ในทีมงาน JP Farm ของเรานะครับหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพของสัตวบาลของเรานะครับ นางสาวสุชาดาบัวหอมนะครับ ซึ่ง เป็นสัตวบาลประจำนะครับฟาร์มนะครับ JP Farm หนองบัวลำภูของเรานะครับ <coughs> ส่วนภาพนี้นำมาประกอบเพื่อให้ความสดชื่นตานะครับ ก็อันนี้คือภาพที่ก่อสร้างนะครับที่เราเริ่มก่อสร้างนะครับ เริ่มทีเป็น2ต้นนะครับ ก็เลยเพิ่มมาอีก 2 ต้นนะครับ